ต้องขอบคุณ CathyDall ก่อนเลยนะครับผมที่ไว้ใจแล้วก็เชื่อมั่นในตัวเราสองคนนะครับให้ให้ให้พวกเราสองคนนะครับ
ครับ
ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ของ CathyDall มาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ
ครับผมครับรู้สึกดีใจครับแล้วก็เป็นเกียรติมากๆครับที่ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ CathyDall นะครับเพราะว่า เราก็เราก็ยังเรียกว่าอะไรเราก็เด็กนะครับ แต่เขายังไว้ใจเรานะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผม
แต่ละคนเป็นตัวของผลิตภัณฑ์อะไร
ผลิตภัณฑ์อะไรบ้าง
ของผมเป็นจริง ๆ เป็นด้วยกันครับ
ครับใช่ใช่ครับ
เป็นอะไร
เป็น ซี ซี Series ครับผม
ครับผมซึ่งมันก็จะมีเรียกว่า item ที่ต้องใช้คู่กันครับผมของผมเป็น
ใช่
CathyDall Speed White ซี ซี Powder Pack เอส พี เอฟ สี่สิบ พี เอ บวกบวกครับ
ของผมเป็น CathyDall Speed White ซี ซี Cream นะครับ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกครับ
ครับผม
จริงๆเราสำหรับผู้ชายกับเครื่องสำอางจริงๆเราใช้กันยังไงบ้าง
จริง ๆ ตอนนี้ก็โดนทุกวันเลยครับ ใช้ทุกวันเลย
ครับ คือบางบางทีเราเรียกว่าอะไรเดียวเวลาเราออกไปใช้ชีวิตประจำวันอย่างเงี้ยครับบางทีเรา เราอาจจะต้องแบบดูดีนิดนึงเวลาเราไปเจอผู้ใหญ่หรือว่าเราไปเจอคนที่แบบว่าสำคัญกับเราอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะต้องแบบว่านิดนึงบางบางทีเรามีสิว เราอาจจะต้องกลบอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่า บางทีวันนี้หน้าไม่ bright อาจจะต้องปาดอ่า
ใช่ สักนิดนึงครับ
อ่ะแล้ว skill การปาดของเราเป็นไงบ้างถ้า skill เรื่องแต่งหน้าอย่างเงี้ย
พอแค่ปาด
เอออ่ะแล้วณนนท์น่ะ
ครับ
แต่งหน้า
เราเราปาดนิ่งๆเลยครับ
นี่
นี่ ครับผม
ปาดให้ดูหน่อยค่ะ ปาดปาดให้ปาดให้กันและกันเหรอ
อะไรนะ ครับผม
เอา ปาดให้กันและกัน เอาที่ใส่มามันมันดียังไงครับสำหรับตัวที่เราเป็น
เออเรียกว่ามันใช้ง่ายครับ แล้วก็อย่างเรียกว่าอย่างผู้ชายอย่างเราอ่ะบางทีเราไม่ได้มีความรู้เรื่องเครื่องสำอางเยอะอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราใช้แค่เราใช้แค่ ซี ซี ครีมแล้วก็ใช้แค่ แป้ง powder pack เงี้ยมันก็อยู่แล้วมันคือแบบว่าพอดีเลย
powder pack ใช่ครับ
แล้วเราอาจจะแบบเติมลิปมันสักนิดน้อยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
และน่าจะชุ่มชื้นด้วยความที่แบบเราได้ลองใช้ได้ลอง
ใช่และที่สำคัญคือไม่ไม่หนักหน้าด้วยครับ
มัน
บางที
ใช่ครับ
บางอย่างเราอย่างเงี้ยบางทีทากันแดดมาอาจจะมีความเหนียวหน้าความแบบความเหนอะหนาอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ CathyDall ไม่มีเลย
แสดงว่าผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ยิ่ง
ดีครับผม
ใช่ครับ
แต่ผู้ชายบางคนไม่กล้าแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยเรามีอะไรอยากจะบอกเป็นเคล็ดลับไหม
ครับ
อยากจะบอกว่าจริงๆ แล้วตอนแรกสุดเลยนะ ก่อนที่จะมีโอกาสทำงานเนี่ยผมก็ไม่กล้าแต่งหน้าเหมือนกัน
ครับ
จนจนพอเริ่มมีโอกาสเนี่ยก็ตอนทุกวันนี้กลายเป็นว่ารู้สึกว่าถ้าวันไหนจะไปหาเพื่อนหรือว่าอะไรที่แบบค่อนข้างสำคัญนิดนึงมีถ่ายรูปอะไรเงี้ย
ครับ
ก็ต้องพกไปด้วย <laughs> ที่เรา
ใช่ครับ
ได้รู้สึกว่าต้องใช้
เรียกว่าเป็นเรื่องปกติแล้วดีกว่าครับที่แบบว่า
ใช่ครับเป็นเรื่องปกติแล้ว
ทุกคนอยากดูดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ไม่แปลก
ฝากฝากหน่อย ฝากหน่อยค่ะ
ครับผมก็ฝาก CathyDall ด้วยนะครับของเราก็เป็น ซี ซี Series นะครับฝากด้วยนะครับผม ครับ
อ่ะแล้วส่วนวันเกิดโอมค่ะนนนท์อวยพรแบบอุ้ยทำแฟนคลับฟินเลยรัก
ครับ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
ครับผม <laughs> ครับเรา
เขินแล้วเขินแล้ว
เออเรียกว่าเราก็คือช่วงนี้มันอยู่อยู่ด้วยกันเกือบทุกวันเลยครับเจอกันเกือบทุกวันเลยแบบทำงานด้วยกันทุกวันเลยอย่างเงี้ยมันก็บางทีมันบางทีมันก็นึกไม่ออกว่าเอ๊ะเราจะพูดอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็คุยกันเรียกว่าอะไรอะให้กำลังใจกันปรึกษากันตลอดอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับมีเรื่องไม่สบายใจเราก็คุยกันเลย
จริงๆเราพิมพ์คำว่ารักไปอย่างเงี้ยเราเขินเขินเองไหมคะเออแบบรักของอะไร
เออ ส่วนตัวผมไม่ได้เขินอยู่แล้วเพราะว่าผมเป็นคนเรียกว่าอะไรเดียรักใครก็แสดงออกอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยกับกับแม่กับน้องเราก็กอดหอมกันปกติหรือว่าเราก็บอกรักกันปกติอยู่แล้ว
แล้วการพิมพ์คำว่ารักนี้คือนิยามมันว่านิยามคำว่ารักที่พิมพ์ไปมันคือหมายถึงอะไร
ก็คือรักครับรักก็คือรักครับผม
อ่ะเพลงหนึ่งเพลงน้อง
รักแบบไหนรักแบบไหน
เออเรียกว่าตอนนี้มันมันอยู่ใกล้กันจนเรียกว่ามันอาจจะเลย step เพื่อนไปแล้วแหละมันเรียกว่าเวลาเราทำอะไรเราก็นึกถึงเราก็เป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ยแม่ผมก็เป็นห่วง
ใช่ จริงอันนี้จริง
แม่ผมก็เป็นห่วงเราไปถ่ายไปถ่ายหนังกันต่างจังหวัดอย่างเงี้ยบางทีโอมโอมมันขับรถไปเองเงี้ยโอมมันชอบขับรถอย่างเงี้ยเราก็จะเป็นห่วงแม่ก็จะเป็นห่วงว่า
ใช่
โอมขับรถดึกดึกนอนนี้สักคืนพรุ่งนี้เช้าตื่นสายสายสายค่อยกลับอะไรอย่างเงี้ย
อย่างแม่ แม่แม่คุณอะ
อ่า
ทุกครั้งที่ผมมากอง
อ่า
จะชอบถามตลอดเลยกินข้าวยังเอาข้าวไหม
ใช่
แม่
ใช่
มีแม่เพิ่มอีกคน
ใช่คือแบบ
แม่เอ็น
นึง
ใช่ใช่อย่างนั้นเลยจนผมแบบเอาจริงๆนะเราดีใจมากเลยเพราะว่าอย่างพ่อแม่เราก็ทำงานใช่ไหมแล้วเหมือนแบบ
ใช่ใช่ อืม
แม่ณนนท์ก็ช่วยดูแลเราอะเราก็แบบดีใจอะ
มันเหมือนเป็นครอบครัวไปแล้วไหม
นะ ใช่ครับอย่างนั้นเลย
ครับ
คือย้อนไปวันเกิดหน่อยเหมือนแบบพอเห็นเขาพิมพ์คำว่ารักเนี้ยเราอ่านแล้วมันรู้สึกยังไงบ้างตอนแรกเราคิดว่าเขาจะไม่ไม่มาอวยพรอะไรอย่างงี้ด้วย
พูดตามตรงตอนแรกผมแอบนอย
ทำไมเขาแกล้งลืมเหรอ
คือ คือ
กลัวนางไม่มาเหรอ
อ่ะตอนแรกสุดอะณนนท์ video call มาก่อนที่เคยบอกไปตอนเที่ยงคืน
อ่า อ่า
แล้ววันนั้นทั้งวันอะทุกคน hap เพื่อนเพื่อน hap แต่
หายไปเลย
ในใจผมอะเมื่อไหร่มันจะ hap
อ่า
แล้วมาน่าจะประมาณเกือบสี่ทุ่มตอนแรกก็แบบ คือวันนั้นทำงานด้วยกันลืมปะวะลืมปะวะหรือว่าแบบจะเล่นแง่เล่นอะไรหรือจะมา hap คนสุดท้ายทำมาเป็นแบบเฮ้ยกู hap มึงคนสุดท้ายนะจริงๆขี้เกียจหารูปอยู่หลอกหยอกหยอก <laughs> ไม่ผมก็แบบแอบนอยนิดนึงแต่พอเห็นก็เออดีใจอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เราก็เตรียมแฮปเราอะเตรียมแฮปคนสุดท้ายแล้วแหละแต่เราง่วงเราเลยลงก่อนเลยสี่ทุ่มแล้วเราก็เราเลย
แล้วทำไมโอมต้องรอเขาขนาดนั้นนะคะ
ใช่
อะไรนะครับ
ทำไมต้องรอเขาเป็นพิเศษขนาดนั้นนะคะ
ไม่รู้ดิมันมันรอของมันเองอะแต่ถามว่ามันไม่ได้นอยแบบนอยนะคือใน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 กิจกรรมวันนั้นอะอย่างก่อนหน้านั้นเคเคที่เราก็
อ่า
happy birthday ให้แล้วก็เป็นณนนท์มา happy birthday ให้แล้วแล้วก็ในในงานณนนท์ก็
ใช่
happy birthday อยู่แล้วคือเราก็แบบไม่คิดอะไรไงแต่เราก็แบบเฮ้ยมึงลงโซเชียลหน่อยดีลงโซเชียลหน่อยดีแต่ก็แบบไม่ลงสักทีมันก็แบบเอ๊ยยังไงกันแน่วะอะไรอย่างเงี้ยมีความรู้สึกเนี้ยเกิดขึ้นในใจนิดนึง
แต่ แต่ก็โอเคแล้วเนาะลงแล้วก็ถูกใจ
ใช่
ครับ
อย่างก่อนหน้านี้เป็นเพื่อนกันปกติแต่ตอนนี้กลายมาเป็นคู่จิ้นกันเลยจริงๆมันรู้สึกเขินหรือ
ครับ
เป็น partner
เปลี่ยน
เรียก partner ดีกว่าครับ partner น่าน่าจะถูกกว่าครับเพราะว่าเรียกว่าอะไรอะคือทำงานนุกทำงานกันเนี่ยเวลาเราทำงานด้วยกันอ่ะมันจะมีคนนึงจะมีจุดแข็งคนนึงจะมีจุดอ่อนไม่เหมือนกันอยู่แล้วแล้วมันจะช่วยอุดจุดแข็งจุดอ่อนของกันและกันได้ดีอะไรอย่างเงี้ยครับผมเรารู้สึกว่าเมื่อเป็นมาเป็น
partner ที่ดี สลับกันไปสลับกันมา
partner กันมันก็เหมือนได้ partner ที่ดีคนหนึ่งในการทำงานในทุกๆอย่างอะไรเงี้ยเราอย่างเราไปไลฟ์หรือว่าเราไปเป็นพรีเซนเตอร์หรือว่าเรา
อ่าเจอ blank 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 เราก็เฮ้ยมีเพื่อนอยู่เพื่อนช่วยได้ตรงนี้เราตอบไม่ได้เพื่อนช่วยได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ ใช่ ใช่ครับอย่างแบบว่าจังหวะมันดี
ฝากแฟนๆเนาะ
จะมีผลงานคู่กันอีกไหมเพราะว่าพ่อณนนท์ก็อินคู่เราด้วยนะ
ตามผลงานคู่กันมีอะไรบ้างเออ
เออถ้าตอน
ทวิตเตอร์นะพ่อเราเนี่ย
เออ
ฮะ
อินคู่เราอ่ะ
พ่อณนนท์ทวิตเตอร์แบบ
ครับ
พ่อณนนท์น่ะ
อินด้วย
เออพ่อ <laughs> ครับ
เขินไง
ตามนั้นครับ
มา
พ่อพ่อเรียกว่าอะไรดีอ่ะพ่อก็ เออยินดีกับเราที่แบบว่ามันเหมือนแบบมันมีกระแสหรือมันดังขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยเขา ก็แบบเขาก็เห็นเราทำงานมาตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เห็นเราเหนื่อยเราอะไรเงี้ยเมื่อเมื่อวันหนึ่งมันมันเป็นชิ้นเป็นอันขึ้นมามันมีคนพูดถึงขึ้นมาเขาก็ดีใจอย่างเงี้ยครับผม
แล้วจะมีผลงานคู่กันเร็วๆนี้ไหมคะ
เออ
ตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะครับ ตอนนี้เรากำลังถ่ายซีรีส์เอ้ยพูดผิดหนัง
ครับ ใช่
<laughs> เรากำลัง
ซีรีส์ไวเบอร์ซ่าซีรีส์ไวเบอร์ซ่า
ซีรีส์ไวเวอร์สเรากำลังถ่ายหนังด้วยกันอยู่ Myprecious ก็ได้เริ่มเปิดกล้องไปสักระยะหนึ่งแล้ว
ครับ ครับผม
ก็รับรองว่าได้ดูอะไรที่แปลกใหม่ ได้ดูอะไรที่อ่ะดู inner นะนนท์ <laughs>
ดูอะไรให้พี่ดูอะไรอ่ะ
อะไรนะ
ดูอะไรอ่ะ
คาดไม่ถึง
ผมบอกเลยว่าเมื่อหนังฉายทุกโรงภาพยนตร์อ่ะทุกคนแท็ก
จะมองว่าเราเปลี่ยนไป
ทุกคนแท็กหาผมแน่นอนผมบอกแค่นี้ผมบอกแค่นี้ว่าทุกคนแท็กหาผมแน่นอนครับ
ทุกคน
มีน้ำจิ้มไหม
ใช่ฝาก